สวัสดีครับ พบกับผมนะครับตั๊กนะครับจาก mazdaland นะครับวันนี้ครับผมอยู่ในสถานที่คุ้นเคยอีกที่หนึ่งครับรู้จักกันดีแล้วครับหลายคนเคยมาแล้วครับก็คือเป็นสำนักแต่งรถชื่อดังของบ้านเราในตอนนี้ครับคนที่ขับ มาสด้าโดยเฉพาะ มาสด้าดีเซลเนี่ยจะรู้จักที่นี่ดีครับก็คือ AUTOFIX High Performance ครับวันนี้ครับผมได้เข้ามาที่อู่ครับมาเที่ยวหาและทีนี้ก็มีรถคันหนึงครับเข้ามาตกแต่ง รถเพิ่มเติมแล้วเป็นรถที่ผมเคยเอารูปเขาไปลงในเพจอยู่ซึ่งแต่งได้สวยงามมากครับวันนี้ก็เลยจังหวะดีครับโชคดีครับอุปกรณ์ถ่ายทำอยู่หลังรถครับหลังจากคลิป CX5 คลิปที่แล้วไม่ได้เอาอะไรติดไว้เลยก็เลยเอาพกติดรถไว้วันนี้เลยได้ใช้จริงๆนะครับก็เลยเซตไมค์ขึ้นมาครับแต่ตากล้องไม่มีครับวันนี้ผมก็เลยต้องถ่ายคนเดียวเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับ นี่ครับภายในอู่ครับก็ใหญ่โตโออาดีครับแต่ว่าวันนี้ที่จะมาถ่ายก็คือจะมาถ่ายในเรื่องของรถครับก็คือคันนี้นะครับ มาสด้า2ดีเซลนะครับสี Eternal Blue ครับสีน้ำเงินครับสีนี้ไม่ค่อยมีคนเอามาแต่งเท่าไหร่ครับแต่คันนี้บอกเลยว่าแต่งสุดมากนะครับนี่ครับมองกันงี้เลย หล่อมาก เจ้าของรถน่าจะอยู่ในห้องข้างในนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแพนไปรอบๆก่อนให้ดูคร่าวๆก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวจะให้เจ้าของรถเนี่ยเข้ามา อธิบายว่ามีอะไรบ้างรายละเอียด ตกแต่งอะไรไปบ้างทำอะไรไปบ้างนะครับ นี่ครับ เห็นความแปลกไหมครับนี่ครับรถคันนี้มีสปอยเลอร์หลังด้วยนะครับ เดี๋ยว เข้าไปถามเจ้าของดีกว่าว่า แต่งอะไรไปบ้างนะครับใช้ของอะไรบ้างงบเท่าไหร่อะไรพวกนี้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมอันนี้เจ้าของรถมาสด้า2ดีเซลใช่ไหมครับ ครับตอนนี้ครับเราก็อยู่กับเจ้าของรถแล้วครับยืนอยู่หน้ารถเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามารู้จักเขากันเลยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
ชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อแอนครับชื่อแอน
ชื่อแอนนะครับขับมาสด้า2ดีเซลสีน้ำเงินคันที่จอดข้างหลังนี้
ใช่ครับ
ทำไมถึงเลือกขับสีน้ำเงินครับ
อ๋อ ชอบโทนสีนี้ใช่ส่วนตัว
<laughs> ชอบส่วนตัวอ๋อมันเป็นสีเฉพาะจริงนะสีน้ำเงินเนี่ยเนาะซึ่งมันก็สวยแหละผมก็ชอบเหมือนกันนะครับก็ชอบสีนี้เหมือนกันมีการตกแต่งเยอะรถเยอะเลย
ครับผม เยอะเยอะ
ในวันนี้เอารถเข้ามาทำที่อู่ออโต้ฟิกด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ก็คือฝาโปรงหน้าตัวนี้เป็นของอากานะ
งานกันนะครับ
นี่ไงแต่อากานะเลยแล้วก็สั่งที่ร้านไหนครับเนี่ย
SP Auto Max ลอซิ่งดอนเมืองครับผม
อ๋อ AP Auto Max ซิ่งดอนเมืองก็คือที่เราไปถ่ายรูปเอาไว้ตอนนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
แล้วแต่ผมสังเกตว่าตรงนี้มันไม่เหมือนชาวบ้านเขาอ่ะมันมีแบบ
อ่าใช่ฮะอันนี้ผมสั่งเจาะเพิ่มครับทางร้านเขาเจาะเพิ่มให้ครับ
อ๋อ เรา request จากทากานะให้เขาทำให้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหไม่ธรรมดานี่แพงไหมเนี่ย
หมื่นกว่าบาทครับ
ประมาณหมื่นกว่าบาทเนาะ
ครับผม
ปกติก็หมื่นกว่าอยู่แล้วเนี่ย
อยู่ประมาณ15,000 18,000จำไม่ได้แล้ว
อ๋อ ก็ไม่ได้แบบไม่ได้ผมนึกว่าสัก20,000ไปเลยอะไรเงี้ยไม่ถึง
ไม่ครับอยู่ประมาณ18,000
อ๋อ
ครับผม
โอเค แล้วก็กระจังหน้าเปลี่ยนด้วย
เปลี่ยนครับเปลี่ยน
เป็นตัวนี้เป็นตัวของอะไรครับเนี่ยพอรู้ป่ะมันมีชื่อรุ่นไหม
ตัว มันน่าจะของมาสด้า3นะฮะ ตัวนี้
อ๋อเป็นงาน
งานขึ้นมาใหม่
custom แล้วกัน
ใช่ครับ
ไม่ได้งานตรงรุ่นจากญี่ปุ่นอะไรมากแล้วก็เป็นโลโก้กระจก
ใช่ครับใช่
โลโก้กระจกก็สั่งที่ไหนเนี่ย
ตัวนี้สั่ง ในเฟซ
ของไอ้อาร์ตป่ะ
ของ ใช่ใช่ครับ
อ๋อสายอาร์ตเหรออาร์ตมิสทรีนะอ๋อโอเคแล้วก็คิ้วอาจารย์ตรงนี้ก็ทำการ
ตัวนี้ทำเป็น Kevlar แท้ใช่ครับใช่
Kevlar แท้เลยเหรอ โอ้โห ทำเป็นกระจัง Kevlar เลยเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โห แล้วก็ ใส่ตะแกรงตรงนี้นะครับ
ใส่ตะแกรงเพิ่ม
ชุดแต่งรอบคันแน่นอนตัวนี้เป็นงานได 68แล้วก็มีตัวนี้
ได้68ครับ
Kevlar แท้อีกเหรอ
ใช่ครับใช่
เฮ้ย Kevlar หมดเลยเว้ยโอ้โห นี่ของจริงจริง
ตัวนี้เก็บเพิ่ม
โหนี่คือแค่ด้านหน้านะเนี่ยก็ไอตัวตรงนี้ก็เป็นตัวยึดฝาโปรงด้วยเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับนี่ไปเจาะเพิ่มมา
อ๋อไปเจาะเพิ่มมาก็คือได้แบบ step แบบแนวสปอร์ตแนวซิ่งเนาะ
ครับ
ตัวนี้ทำมาแพงไหม
ตัวนี้ประมาณ3,000
โอ้ยเฮ้ยก็โอเคนะ
แค่คิ้วฮะแค่คิ้ว
โอเคแค่คิ้ว
ครับ3,000
ส่วนตัวคิ้วตัดหมอนตรงนี้ก็แยกต่างหาก
แยกอันนั้นอีก1,000ครับ
อ๋ออีก1,000เฮ้ยก็ไม่แพงนะ
ครับผม ครับ
3,000กับ1,000ผมนึกว่าสักหลายพันเพราะมันยาวไง
ครับ
ครับก็เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันครับ คันนี้ใส่แม็กขอบ17เป็นเวสปอร์ต TC 105X
ใช่ครับ
เป็น X เลยเป็นตัวใหม่เนาะ
ครับผม
ก็คือสเปคล้อเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้มัน กว้าง8 off 35ครับผม
17กว้าง8 off 35 แต่ดูงี้ล้นเลยเนาะก็คือ
17 กว้าง8 off 35 ครับผม
spacer
spacer 4 มิล
off 35มันไม่น่าจะล้นขนาดนี้ ยางรัดด้วย IE 003
ใช่ครับอันนี้ปี19
แล้วก็ปั๊มเป็น Project Mu
ใช่ครับ
ตัวนี้มันมีชื่อรุ่นไหม
ไม่ทราบเหมือนกันนะ
ไม่แน่ใจใช่ไหม แต่ว่าคือปั๊มกับจานเนี่ยคือมาเป็น Project Mu เลย
ใช่ครับอันนี้จานผม
ใช่ไหมครับ
up มาใหม่ จาน arm มาใหม่ของเดิมจานมัน282
อ๋อ อ่าฮะแล้วนี่ไซส์เท่าไหร่
ตัวนี้เป็น 305ครับ
305
ครับผม
เบอร์นี้305เนี่ยใส่15ไม่ได้
ไม่ได้ครับต้อง16 17
16 ได้16 17ได้ แล้วก็น็อตเลยโอเค เห็นได้ข่าวว่ากำลังเบิกล้อแท้ด้วย
สั่งมาแล้วครับ
อ๋อ
รอของประมาณอีกเดือนกว่าๆ
อีกประมาณเดือนกว่า
ใช่ครับ
17เหมือนเดิม
17เหมือนเดิม
กว้าง 7 off
กว้าง7 off 30
30ล้อแท้เท่าไหร่ครับ
45,000ครับ
45,000ก็คือจะถอดตัวนี้ออกใส่ล้อแท้
ใช่ครับเบิกเอ็นสปอร์ตใช่ใช่ตัวนี้มันหนัก
ได้เบาได้เบา อันนี้ก็คือ ถอดขายไปก็ว่ากันไป
ครับผม เดี๋ยวใครจะดูแลต่อก็ว่ากันไป
โอเคใครที่อยากจะรับล้อเขาไปดูแลต่อก็ทักไปหาเขาได้นะครับ
ครับ ได้เลยครับ ยินดีเลย
อ๋อแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นข้อกระจกเป็น Kevlar
ใช่ครอบกระจก Kevlar
ตัวนี้เป็น Kevlar อะไรครับ
ตัวนี้มันน่าจะเป็นงาน
งาน Kevlar ลอยน้ำไหมตัวนี้ประมาณนั้นเนาะ
ไอ น่าจะใช่ ตัวนี้
แต่มันเป็นงานลอยน้ำที่เนียนมากแล้วมันสวยมากมันเงาด้วยนะเนี่ย
ใช่
คือมันเป็นงาน
ครับ
ไม่รู้งานลอยน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วก็ฟิล์มเป็นฟิล์มเขียว
ฟิล์มเขียวฮะ
ก็ตามแต่ทรงตามสไตล์รถซิ่งเลย
ครับ
ใส่ครีบฉลามเพิ่ม เบรกหลังตัวนี้ยังเป็นเบรกเดิมอยู่
เบรกเดิมครับเบรกเดิม
ถ้าเบรกเดิม
เหมือนยางเดิมหมดเลยครับข้างหลัง
ยังเดิมอยู่
ครับผม
แต่ว่ามีโครงการที่จะเปลี่ยน
เปลี่ยนฮะ
มีโครงการจะเปลี่ยนอยู่เหมือนกัน
เปลี่ยนเป็นโปรเจกต์มิวสองพอร์ตเหมือนกัน
อ๋อก็กำลังหาของอยู่
กำลังหาของอยู่ครับ
หาที่จบแปลงเบรกหลังอยู่
ใช่
เบรกมือใช่ไหมเบรกมือใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่
ใช่ สปอยเลอร์นี่คือเป็นของงานอะไรนะครับ
ของน่าจะเป็นของไทอานะครับ
อ๋อเป็นของ Type R
ใช่ ครับผมเอามาแปลง
Civic Type R ตัว
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวไหน
FD FD อะไรที่ไม่รู้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ผมเดาว่าน่าจะเป็นตัว FD นะ
น่าจะใช่ฮะ
เพราะว่าทรง Mugen ตัวนี้น่าจะเป็นของ FD นะ
ครับผม
แล้วก็ ด้านท้ายมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับท่อใส่ของอะไรเอ่ย
ท่องานของ JTC ครับผม
อ๋องาน JTC ก็มีอ๋อมีสติ๊กเกอร์แปะอยู่
ที่ใจแอน
มีอะไรเพิ่มเติมไหมท่อตัวนี้ก็ไม่มีแล้วฝาหลังก็เป็นฝาเดิมไม่ใช่ Kevlar
ฝาเดิมไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ๋อขอดูภายในหน่อย ภายในตัวนี้มีเบาะ เป็นของ
ริคาโด R4 ครับตัวนี้
SR4
ใช่ครับ
อ๋อก็เป็นตัวของ Civic เหมือนกัน
ใช่ครับใช่
โอ้ใส่รางเรียบร้อยเลยเนี่ย รางเลยเนี่ย ตัวแท้รางแท้
ใช่ครับ
แล้วก็แปลงใส่ติดตั้งเอา
ครับผม
มีหัวเกียร์ Kevlar พวงมาลัย Kevlar ด้วย
ใช่ครับ
โอ้
ข้างในจะเก็บ Kevlar หน่อย
แล้วก็มี วัดบูธวัดรอบตรงนี้มีเป็นของอะไรครับตัวนี้
พวกนี้มัน งานธรรมดาครับ
อ๋องานทั่วไป
งานทั่วไปครับงานทั่วไป
หัวเกียร์ Kevlar กับพวงมาลัย Kevlar นี่ทำมาที่ไหนนะครับ
เบิกที่ JJ ม
JJ ม
ใช่ครับเขามีหลายสาขา
ชื่อร้านสำนักอะไรอ่ะ
ของอะไรผมจำชื่อไม่ได้
เหรออ๋อ
จำชื่อไม่ได้จริงๆครับ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ก็สวยดีแพงไหมทำมาแพงนะ
ก็สองอย่างก็หมื่นนิดๆครับผม
เหมือนนิดๆเหมือนต้นแต่งรถเยอะอย่างนี้นี่มีด่า
<laughs> ไม่ด่าหรอก
เห็นด่านะครับแต่เมียตบเลยนะ ฝาโปรงมีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
<laughs> ไม่มีครับไม่มี
เฮ้ยมันต้องมีสิมาจอดอู่นี้ไม่มีของได้ไงเฮ้ย
อ๋อของอยู่ข้างในครับของอยู่ข้างใน
มันต้องมีมันต้องมีแล้วมาอู่นี้ขับเดิมได้ไง ก็คืออย่างแรกเลยที่เห็นแน่ๆก็กล่องไฟนะแจ่ม
ใช่ใช่ <laughs> ใช่ฮะ
มี <laughs> แน่นอนอยู่แล้วนะครับ
แน่นอนนะ
การันตีครับ งานนี้ยังดีอยู่ทนนะครับ โอเค ใช้ดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ข้างบนตัวนี้เป็นของ นี่งานนี้ของงานของที่นี่เลยใช่ปะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม เป็นของอะไรครับเนี่ย เยอะ อ่านชื่อโคตรยากเลยวะ
ใช่
ใช่ปะ
ผมเบิกอันนี้สั่งทางในเฟซเหมือนกัน
ก็ อ๋อคำหน้าตัวนี้ก็คือสั่งมาจากในเฟซเหมือนกัน
ใช่ครับ
ก็ไม่รู้เป็นของอะไรนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็ตามยี่ห้อนี้เลยแต่ผมคิดว่าคนที่ดูอยู่ก็น่าจะรู้จักแหละ แล้วก็มีเดินคอไอดีใหม่ อันนี้คือรู้กันเลย เปิดฝาโปรงมาถ้าเจอคอยดีแบบนี้คือโบ 1.9 แน่นอน
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ รถคันนี้โบ 1.9 นะครับเคย inbox มาแซวผมนึกว่ารถผมโบ 1.9 นะครับ ผมบอกรถผมโบเดิมอยู่ก็ยังไม่เชื่ออีก โอ้โห จะดันกูให้ได้เลยจะแค่โอ้โห โอเค ก็ไอ้ไส้กรองอากาศนี้ตัวนี้เปลี่ยนปะ
เปลี่ยนครับเปลี่ยน
เป็นของอะไรเอ่ย
ของที่นี่เหมือนกันฮะ
อ๋องานที่นี่ครับวาล์วน้ำ
วาล์วน้ำ
เปลี่ยน
เปลี่ยนครับ
เลยก็คือใช้ของที่นี่ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยระบบเครื่องอยู่ที่นี่
ออยเกียร์ก็เปลี่ยน
ใช่ครับ
มีอะไรที่ไม่ได้พูดจากนี้อีกไหม <laughs> เอาวันนี้มาทำอะไรวันนี้มาทำอะไร
เอาวันนี้มาติดกันโคลงข้างหน้าครับ
กันโคลงโช้คตัวนี้ใช้ของอะไรครับ
ของ Silver ครับผม Silver Max R
อ๋ อ ใส่ Silver Max R ปรับกี่ระดับครับเนี่ย
ใช่ครับ 40กว่าบาทครับ
ปรับ40ระดับเลยเหรอเฮ้ย 12 32ก็ว่าเยอะนี่โดดไป40เลยเหรอ
ใช่ครับ 40 เลยครับ
นี่ก็จะละเอียดกริบเลยดิ
<laughs> ส่วนมากจะเป็นตัวท็อปเบิกตัวท็อป
อ๋อเล่นตัวท็อปหมดเลย
ครับ ครับ
ของถึงว่าของถึงแพงไหม Silver ตัวนี้
ก็ถ้าเป็นตัวท็อปก็28,000 29,000
เฮ้ยโอเค
ราคานี้เลย
40 ระดับเนี่ยนะ
ครับผม
ไม่ถึง30,000เหรอ
ไม่ถึงครับไม่ถึง
Silver เนี่ยนะ มีออยเกียร์ก็อยู่ทางด้านข้างหน้าตรงนี้
ใช่ครับ
นะครับเฮ้ยตอนนี้ boost มันเท่าไหร่มันเยอะ
บูทมัน32ครับ
boost 32เคยขึ้น dyno ยังคันนี้
ไม่เคยขึ้นครับ
ยังไม่เคยขึ้นเลยไม่รู้ม้าเลย
ยังไม่เคยขึ้นไดโมไม่ยังไม่รู้ครับ
รถเป็นรถปีอะไรครับเนี่ย2 เท่าไหร่
อ่าปี17ครับ
เฮ้ยปีเดียวผมเลยนะมันน่ะกล่องเดียวกันนะกล่องเดียวกันกล่องเดียวกันชามบอกว่ารถที่เป็นปี2017ขึ้นไปกล่องมันจะฉลาด ก็คือตัวที่มี G Vickering นี่แหละ ก็ขอบคุณคุณแอนมากๆที่
ครับผมยินดีครับ
ยอมให้เรามาถ่ายคลิปนะครับ ที่อนุญาตให้เรามาถ่ายคลิปนะครับ ก็ มันอาจจะไม่ได้แบบ เป็นทางการเท่าไหร่นะครับ ก็พอดีว่า ทางเจ้าของรถเขาเอารถเข้ามาทำที่นี่พอดีนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณคุณแอนมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ก็ มี Facebook ติดต่อไหมครับถ้าติดต่อคุณแอนอยากจะสอบถามอะไรเงี้ยติดต่อได้ไงครับ
ก็
Facebook
Facebook ก็ พีรชาติเลยครับ
พีระชาติ
ใช่ครับพิมพ์พีรชาติก็ขึ้นเลยครับ
อ๋อ ได้ก็คือใครที่ชอบแนวนี้อยากได้แนวทางอยากได้ไอเดียก็ทักไปหาคุณแอนคุณพีรชาติได้เลยนะครับก็ยินดีให้ข้อมูลเนาะแบ่งกันแบบ
ครับผม ครับ ยินดีเลยครับยินดีเลยครับ
มันจะได้แบบมีเพื่อนมีสังคมอะไรเงี้ยเนาะได้ก็
แบ่งปันใช่ครับ
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับแล้วก็สุดท้ายแล้วครับก็เดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะพาไปถ่ายรถคันไหนก็เอาไว้คอยติดตามดูแล้วกันนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ